วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สุ่มเงินได้ดีที่สุดนะตอนนี้แต่เรียกว่าสุ่มกันนะใช่ทุกคนมันคือสุ่มเงินนะครับก็ตัวละครนี้นะผมชื่อว่า The Fisherman นะครับตัวละครนี้สามารถหาได้จากนี่เลยครับผมไอ Temple Water ตรงนี้นะไอ Water Temple ใช่ไหมเออ Water Temple นะครับแล้วก็มาที่ Dig Blaze นะครับผม นี่แล้วก็เรานั้นต้องจัดการนะครับผมตัว unit นะครับที่อยู่ในโลกที่ 3 เท่านั้นนะครับโลกที่ 3 เท่านั้นนะครับย้ำว่าโลกที่ 3 นะครับผมก็เรานั้นต้องฆ่า enemy นะผมทั้งหมด 15,000 ตัวนะครับแล้วก็จะได้พวกนี้มานะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับมารีวิวนะครับขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผมก็แน่นอนครับคนเดิมครับจากวิดีโอที่แล้วโอเค ตัวละครนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สนุกไหมผมว่าคอนเซ็ปต์มันสนุกนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าใช้จริงมันจะดีขนาดไหน แต่ว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ปั๊มเงินฉะนั้นอาจจะต้องใช้ดวงนิดหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามี category 2นะครับผมทุกคนครับตัว cash per wave เนี่ยก็คือน้อยมากๆนะฮะมันเป็น question mark นะครับเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับทุกคนเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับที่ผมมีคือเวล1นะครับฉะนั้นอาจจะงงๆหน่อยนะแต่รอดูกันว่ามันดีขนาดไหนนะครับขออนุญาตกลับโลก2ก่อนสำหรับคอนเซปต์ตัวละครนี้นะครับง่ายๆเลยคือการที่เราวางเงินไปนะครับมันจะทำการให้เงินเราแต่ว่าทุกครั้งที่เรากดอัปเกรดนะครับตัวเงินจะถูกเปลี่ยนไปเอาเป็นว่ารอดูกันว่ามันเป็นประมาณไหนนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ enemy ฉะนั้นเราจะวางแค่ตัวเท่านั้นโอเคเรามาเริ่มวางที่ตัวนะครับการวางตัวก็คือวางที่พื้นเท่านั้นนะครับไม่สามารถวางแอร์ได้แล้วจะวางทำไมบนแอร์วะพอวางไปปุ๊บก็คือลุงก็ไม่อะไรครับลุงก็แค่ยืนเฉยๆนะครับสำหรับลุงก็จะทำหน้าใส่แว่นแบบนี้ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าปกคลิปเป็นใครนะครับพอดีว่าภาพพื้นหลังผมหาไม่ได้ผมก็เลยเอาสาวสวยที่มาจากอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ตกปลามานะครับสำหรับใครที่รู้นะครับว่าตัวละครหน้าปกที่ผมเอาเป็นอนิเมะเนี่ยไอ้ภาพพื้นหลังที่เบลอร์เนี่ยเป็นใครก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าคุณตาดีพอนะโอเคเรามาเริ่มที่ตัวนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับตัวฟาร์มตัวนี้ใช้เงินในการวางแค่300เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าวางไปปุ๊บตัวนี้ครับผมตัวเงินที่ให้ต่อ wave เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมเอาง่ายๆ ตัวละครนี้คอนเซปต์เหมือนประมาณว่าเราไปตกปลาเข้าใจไหมทุกการที่เรากดอัปเกรดไปมันจะเหมือนกับเราตกปลาเข้าใจไหมทุกคนอาจจะประมาณนั้นนะแต่ผมยังไม่ค่อย get เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูแล้วกันนะผมก็ยังงงๆเหมือนกันนะโอเคผมวางไปแล้ว300นะครับตอนนี้นะครับ multi อยู่ที่ 1.3 นะครับถ้าผมกดอัพนะครับ multi จะเป็น 2.5 นะครับเรากดอัพเลย นี่ครับกดอัพไปแล้วนะครับตัวละครนี้อัพได้กี่ขั้นผมว่าอัพได้เยอะมากๆเรามาอัพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ 1,000 นะครับเป็นคูณ 4 แล้วก็จะเป็นคูณ 6 คูณ 9 คูณ 12นี่ครับแล้วก็จะเป็นคูณ 16 นะครับผมคูณ 22 คูณ 32 คูณ 40 คูณ 55 คูณ 70 ครับคูณ 98 คูณ 125 คูณ 170 คูณ 240 แล้วก็นี่ครับผมแจ็คพอตเป็น 250 ครับ อัพได้ทั้งหมด 17 ขั้นนะครับ ก็ตัว multi จะอยู่ที่ 250 ครับ อันนี้หลายๆคนจะงงนะครับว่าพี่ครับมันคืออะไร เอาเป็นว่าผมต้องออกจากโหมดนี้ไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอัพตันแล้วเนี่ยตัว multi จะอยู่ประมาณ 250 โอเค ไปดูกันใน Infinite Mode ดีกว่า และสำหรับตัวละครนี้นะครับทุกคนครับ ตัวละครนี้สามารถนี่ครับผมเมื่อกี้ผมจะไปทดลอง Infinite ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาลองอัพให้ดูนะครับโดยปกติแล้วนะครับตัวละครนี้นะครับถ้าเราวางไปปุ๊บเนี่ยตัวคูณมันจะอยู่ที่นี่ครับผม 1.3 นะครับแปลว่าถ้าเราได้กระป๋องรองเท้าปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่ถุงสมบัติหรือว่ามงกุฎเนี่ยเราก็จะเอาตัวนั้นไปคูณกับตัวนี้ อันเนี้ยมันสามารถเพิ่มได้โดยการที่เรากดอัพเลเวลครับอันนี้ก็ตามครับเดี๋ยวไปลองดู Infinite กันว่ามันคุ้มค่าหรือไม่นะครับและสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครฟรีสามารถเล่นได้เก็บได้นะครับในโลกที่3สำหรับใครที่ยังเวลไม่ถึงปั่นเวลตอนนี้เลยเพราะว่าเล่นตอนนี้ก็ยังทันนะครับโอเคไปดูกันนะว่า Infinite นั้นผลออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับว่าเราจะเกลือหรือไม่นะครับเพราะว่าทุก wave เนี่ยลุงจะตกปลา1ครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมาดูครับว่าลุงจะได้รองเท้ากระป๋องปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่ถุงหรือว่ามงกุฎครับไปดูกัน ตอนนี้ผมได้เข้ามาแล้วนะครับผมก็ได้ทำการเข้า Infinite มาฉะนั้นผมจะขอวาง Speed Wagon ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มาโอเคตอนนี้นะครับผมอัพ Speed Wagon นะครับผมจะได้เงิน per wave ประมาณ 1,000 นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มวางไอตัวของ Fishman นะครับ Fisherman เนี่ย Fisherman เนี่ยวางตรงไหนก็ได้นะผมวางตรงนี้แล้วกันนี่ฮะ มันจะให้เป็น 1.1.3 นะครับผมจะลองดูว่ามันจะให้เท่าไหร่นะครับ ให้100ครับ ให้100นี่คืออะไรอ่ะตัวคูณจากอันนี้เหรอขออัพไปเรื่อยๆก่อนอัพขึ้นไปประมาณ อันนี้แล้วกันเดี๋ยวรอดู wave หน้านะครับ ตกแล้ว เฮ้ย มันดวงชัดๆก็คือเหมือนดวงที่จะได้เงินต่อ wave คือไม่เกี่ยวกับตัวละครพวก Speed Wagon หรืออะไรพวกนี้เลยนะอย่างที่บอกครับมันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกอ่ะเหมือนประมาณว่าวัดดวงต่อ wave นะครับอันนี้ผมไม่อัพแต่ให้ได้นะได้กระป๋องเงี้ย ได้บูทอย่างเงี้ยอะไรคือประมาณนี้แล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนตัวคือผมมองว่าคือตัวละครเนี้ยเราจำเป็นต้องเล่นแบบดวงจริงๆอ่ะรอดูนะครับ ได้ตัวอะไร อันนี้ได้ปลานะครับก็จะได้มา700อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมลองอัพขึ้นไปอีกผมจะอัพขึ้นเป็น16เลยแต่ว่าตอนนี้คือผมต้องเล่นให้มันผ่านตรงนี้ก่อนโอเคปะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นให้ผ่านก่อนดีกว่าครับผมก็มันเล่นง่ายครับก็ฉะนั้นเราสแปมจะโดเดนกิไปสแปมเดนกิไปโอเคมาคุยกันเรื่องนี้ต่อสำหรับผมนะครับผมคิดว่าตัวละครเนี้ยมันก็ไม่ได้ meta อะไรนะผมคิดนะดูจากลักษณะคือผมว่ามันไม่ได้ meta อะไรขนาดนั้นนะครับรอดูผมอัพแบบสุดดิอันนี้ได้อะไร อันนี้ได้ปลาครับได้มา 1,000 เดี๋ยวผมจะคูณไปเรื่อยคือตัวคูณเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะครับคือถ้าอันแรกๆเนี่ยถ้าสมมติเราตกมาแล้วได้ดวงดีใช่ป่ะได้ปลาอย่างเงี้ยตัวเงินมันก็จะให้เยอะกว่าเดิมเข้าใจป่ะทุกคนมันจะให้เยอะกว่าเดิมแต่สมมุติว่าถ้าคูณมันน้อยนะครับแล้วเราตกได้กระป๋องนะครับตัวเงินมันก็จะน้อยอะไรประมาณนี้เมื่อกี้ผมตกได้สมบัตินะครับทุกคนเมื่อกี้ผมซูมให้ดูนะผมตกได้สมบัติฉะนั้นไอตัวคูณเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวคูณนะครับตัว multi นะฮะตัวเนี่ยครับการได้สมบัติเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อัพไปอีกนี่มันจะได้สมบัติอีกแล้วเห็นไหม นี่ประมาณนี้เดี๋ยวรออัพดูครับว่าถ้าตันแล้วจะเป็นแบบไหนนะฮะจังหวะนี้เราก็ดูลุงนะลุงตกปลาไปครับดูครับ ปึ๊บ ตกไปอะไร เป็นปลานะครับแต่ว่าปลาที่แบบน่าจะตัวเล็กนะได้มาพันกว่าเองเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงอันนี้ผมจัดตั้งทีมแบบว่าป้องกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีตัวหลุดแน่นอนได้เท่าไหร่ครับ700เห็นว่าได้รองเท้าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือเราตกได้รองเท้าซึ่งกากมากนะครับผมว่านะมันมีความคิดสร้างสรรค์ดีนะ All Star ที่ทำตัวแบบนี้มาถึงแม้ว่ามันไม่ใช่อนิเมะอะไรก็ตามนะแต่ผมคิดว่ามันสร้างสรรค์ดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ธาตุน้ำนะครับทุกคนปุ๊บ ได้ปลาเดี๋ยวผมรอดูว่าถ้าผมอัพขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยผมจะมีสิทธิ์ได้แบบหมื่นไหมถึงหมื่นไหมรอดูกันถ้าถึงหมื่นก็นั่นแหละก็คุ้มค่าอยู่แต่ผมคิดว่าไปเล่นบูมากับสปีดวากอนน่าจะดีกว่านี่ผมแนะนำนะครับแนะนำแต่ว่าเล่นตัวเนี้ยหาตัวเนี้ยเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ รู้จากลักษณะแล้วมันก็น่าจะเล่นสนุกดีอะนะก็ผมจะรออัพแล้วตอนนี้ผมเงินผมเยอะมากนะครับดูนี่ได้ตัวอะไร ได้เป็นปลานะครับได้มา 2,000 เองแล้วผมจะอัพแล้วนะ อันนี้ครับหัวขั้น12ครับขั้น12รอดูกันว่าขั้น12เนี่ยมันจะให้เงินเท่าไหร่ ผมขึ้นให้ด้วยครับตกปลาปุ๊บ ได้มา 6,000 นะครับเป็นปลาเหมือนกันโอ้ทำไมให้น้อยจังอันนี้มันน่าจะอยู่ที่นี่ด้วยที่เวลเราด้วยนะครับ ถ้าเวลเราเยอะเนี่ยเมื่อกี้นะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10,000 นะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าเวลเราน้อยนะฮะเวลเราน้อยเวล1เองเราดูครับโป๊ะ อันนี้อาจจะได้ประมาณ 20,000 ไม่ก็ 30,000 ผมดูและหลักๆก็ประมาณ เอานี่ครับเหลือ100,000แล้วแจ็คพอตแล้วอันนี้แจ็คพอตแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะแบบว่ายาวๆครับยาวๆ โอเคตอนนี้ผมจะอัพแล้วนะขั้นสุดท้ายครับเดี๋ยวขอดูครั้งนี้ก่อนได้เท่าไหร่ โป๊ะได้ 20,000 ครับโอเคครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนเป็นแจ็คพอตนะครับ เราดูกันว่าจะ ได้เงินเยอะขนาดไหนเชียว ตกขึ้นมาลุง โป๊ะ ได้เป็นปลานะครับได้ประมาณ 19,000 เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งขอเป็นสมบัติอ่ะผมอยากรู้ว่าสมบัติมันจะให้เท่าไหร่ละครับสมบัตินะฮะ ให้เท่าไหร่ ปลาให้ 22,000 นะครับ โอเค 22,000 เดี๋ยวรอดูสมบัติก่อน สมบัติเถอะ ได้ปลาอีกแล้วครับมาครับมาครับสมบัติ เถอะ สมบัติ โป๊ะ ปลาอีกแล้วต่อมา ปึ๊บสมบัติเถอะ ก็ปลาเหมือนเดิมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันนั่นแหละยิ่งอัพนะครับเหมือนเขายิ่งเก่งเหมือนแบบเป็นโปรเป็นโปรขึ้นนะตกได้เก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับและตัวเงินเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนส่วนของตัว cash per wave เนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อนะครับคือเราดวงดีตกได้ปลาแบบนี้นะครับหรือว่าดวงแย่ก็คือได้กระป๋องได้รองเท้าหรือว่าดวงดีมากๆนะครับเราก็จะได้สมบัติดวงกลางๆก็จะเป็นปลากับปลาตัวเล็กอะไรประมาณนี้นี่คือดวงกลางๆนะครับจะมีประมาณ 19,000 กับ 22,000 นะครับส่วนสมบัติเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยยังไม่เคยเห็นเลยมันได้เลยนะ ได้เถอะ เนี่ยเห็นปะปลานี่คือได้ปลานะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูซิว่าเมื่อไหร่นะครับที่เขาจะได้สมบัตินะฮะ สมบัติ โอ้ได้ปลาอีกแล้วอะไรวะทำไมตกไม่ได้สมบัติเลยวะนี่ผมอัพแจ็คพอตนะครับทุกคนครั้งสุดท้ายเนี่ยมันพูดว่าแจ็คพอตนะฮะถ้าจะได้สมบัติทำไมพี่ไม่เป็นนักล่าสมบัติล่ะนั่นก็จริงดีนะทำไมกูไม่เป็นนักล่าสมบัติวะถ้ามันเป็นตัวตกปลามันก็ต้องตกได้ปลาดิวะก็ตอนนี้นะครับเราผ่านมาได้ประมาณตอนนี้ wave 42แล้วทุกคนก็คือผมไม่รู้ว่าผมตัดมาตั้งแต่ตอนไหนนะแต่ว่ามันยากมากครับการที่เราจะให้ตัวมันตกได้สมบัตินะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ดวงล้วนๆเลยนะครับผมไม่มั่นใจจริงๆว่ามันคู่ควรต่อการเอาไปเล่นหรือเปล่าแต่ผมก็แนะนำว่าตัวละครที่เป็นเงินแบบเบสเงินที่ให้แบบว่าทุกครั้งแบบสม่ำเสมอเนี่ยยังไงตัวละครนั้นก็ดีกว่านะครับเห็นป่ะอันนี้ดวงแย่ก็คือได้แค่ 5,000 อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือเกมดวง ถ้าดีนะครับแนะนำเป็นสปีดวากอนไม่ก็บูม่า2ตัวนี้นะฮะไม่ก็เป็นปลาหมึกถ้าเล่นเป็นนะปลาหมึกแล้วก็ตัวละครงมหาเพชรอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าเป็นเงินที่ดีนะครับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับถ้าวิดีโอนี้มีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ขอจากลาเพียงเท่านี้ตัวละครลุงตกเบ็ดนะครับใครที่อยากจะได้นะครับ ชาวเขาเรียกนะชาวประมงคนนี้นี่ไง 200,000 ทุกคน โอเคผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเมตาหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละครับทุกคน <laughs> ถ้าดวงดีก็จะเป็นแบบผมนะครับถ้าดวงไม่ดีก็จะได้รองเท้าแบบนี้ไง <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าคุณคิดว่าตัวละครนี้ดีนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ